โอเค เราไปเลยดีกว่า อุ้ย เดินติดๆขัดๆนะฮะ มันแคบนะครับ ตัวมันสั้นนะฮะ ฝนตกเหรอ ยังไม่หยุดอีกเหรอ ลองดูดิครับว่าฝนตกมันอาจจะมีอะไรดีๆบนนั้นก็ได้ เราไม่เคยเล่นเกมนี้ไง มันอาจจะมีแบบต้นไม้ขึ้น อาจจะมีทานตะวันยักษ์ อาจจะมี ดอกกุหลาบอะไรเงี้ย ดอกกุหลาบเอามาทำดาบดอกกุหลาบนะครับ <laughs> มี อาจจะมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือข้างบนก็ได้ เยสเพลงอย่างฟินอะ ฟังเพลงแล้วฟินไงไม่รู้ นุ่งนิ่ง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  อ้าวเฮ้ยเควินมึงทำอะไรอะ มึงเอาฟักทองเหรอเควิน ไม่ของกูเควิน <laughs> โอเค เรามาเก็บของกันดีกว่านะ ของที่เราจะเก็บก็อู้เห็ดเดี๋ยวก่อนจะเก็บต้องดูว่าสามารถคราฟอะไรได้บ้างนะฮะ ตอนนี้เราได้ของมาแล้วนะครับ สามารถคราฟอะไรได้เยอะแยะเลยนะฮะ เอ้ยกูเห็นปลาบินใช่ไหมน่ะ หน้าบ้านน่ะหน้าบ้านน่ะ เฮียปลาบินปลาบินปลาบิน <laughs> โอเค <coughs> มีอะไรอีกที่เราสามารถทำได้ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยปลาตีนปลาตีนปลาตีนไอ้เหี้ยปลาตีน ปลาตีน <laughs> เห็นไหมครับฝนตกมันต้องมีอะไรดีๆ มีปลาตีนด้วย <laughs> แม่งปลาเดินได้ เป็นไงล่ะ เจอปลาเดินได้ในเกมนี้แล้ว โอ้โหเงิบเลยนะฮะเอ้ยโคตรหนุกเลยว่ะ Terraria แม่ง มีหนูด้วย ไม่ใช่หนู เอ้ยปลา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 เดินปลาเดินปลา วายวายวายไม่เคยเห็น <laughs> อุ้ยปลาเดิน ไอสัตว์มันฤดูหาปลานี่หว่านะครับ <laughs> อย่าว่างุ้นงี้เลยนะครับ นี่คือผมเล่นเกมนี้ใหม่นะ เห็นอะไรมันจะตื่นตาตื่นใจพิเศษนิดนึงนะครับ ไม่เคยเห็นนะครับ <laughs> เอาละ เรามาคราฟพวกบล็อกกันดีกว่า เศษธรรมดาคงจะทำหาอะไรไม่ได้นะครับ ต้องทำเป็นบาร์ไว้ โอ้แล้วงานนี้เราได้ iron เยอะเลยครับเนี่ย เพียงพอได้หม้อด้วย เยสนี่อะไรโถส้วมไอ้เหี้ย เยสมีที่อาบน้ำโอ้โหเท่ เฮ้ยปลามึงเข้ามาในบ้านกูเลยเนี่ย เฮ้ยน่ารักอ่ะอยากเลี้ยง เข้ามาในบ้านเร็ว เฮีย เราเป็นมิตรนะเราเป็นมิตรนะถุยกูหลอกมึงควายกลางไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> เฮ้ยมันฤดูหาปลานะครับฤดูหาปลานะครับ เราคงต้องสร้างบ้านชั้นล่างเพิ่มแล้วครับเพราะว่าของอะไรเริ่มเยอะสามารถคราฟอะไรได้เยอะขึ้นนะฮะ พอสามารถคราฟอะไรได้เยอะขึ้นเราก็จะต้องหาที่เก็บอุปกรณ์นะฮะอย่างเช่นปลาเดินได้นะครับ <laughs> ไอสัตว์ปลาเดินได้โอ้โหเป็นอะไรที่ Amazing มาก อ่าฮะ <laughs> อีมาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยฤดูหาปลาครับถ้าเกิดเป็นหมีเนี่ยโอ้โหอิ่มอร่อยเลยทีเดียวปลาเดินได้นะครับ โอเค let's go เราน่าจะทำบ่อตกปลาเอ้ยบ่อน้ำใกล้บ้านสักที่หนึ่งนะฮะ โอเคเราไปสำรวจป่านู้นดีกว่าว่าตอนฝนตกเนี่ยป่านู้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะอยากรู้เหมือนกันนะฮะ มันอาจจะมีแมงมุมยืนสองขาเป็นคนอะไรเงี้ย เยี่ยเพลงอย่างไอเนี้ยโอ้โหอินเลยอินเลยอินในเกม อ้าวมาแล้วมึง มาว่าไงเพื่อนไม่ได้เจอกันนานว่าไงทักทายหน่อยขอทักทายหน่อยแปะมือหน่อยเพื่อนแปะมือหน่อยแปะมืออุ้ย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  damage มันตั้ง10 22อะแม่งขี้โกงว่ะ นะครับ ไหน ยามฝนตก แถวนี้มันจะมีอะไรน่ากลัวไหม มันก็ตัวเดิมๆอะ ระวังนะ มาแล้ว มันทำเป็นมูลนะฮะ ขุดได้ป่าวะ เฮียขุดไม่ได้ครับ โอเค come on come on come on let's go What the fuck is it What the fuck is it กรงเล็บฟันน้อยแต่ซอยถี่นะจ๊ะ เรียวแหลมแทงทางโค้งนะครับ <laughs> เรียวแหลมหลังไวไร้ลีลานะเฮีย <laughs> ไปเจอเอ้ยคำแล้วคำแล้วคำแล้วโอ้น่ากลัววะเฮียอย่ากันนรกเลย เฮ้ยร้อนกลับบ้าน น่ากลัวครับน้องๆมาดูนี่กันดีกว่า อ่าฮะ อุ้ย โอเค เราปล่อยกิ้งก่าบินได้ <laughs> ทำหน้าที่ของเขาเถอะนะครับตอนนี้ใกล้ค่ำแล้วเราจะมาดูกันว่าซอมบี้แม่งจะใส่ชุดปลามาไหมคอสเพย์ปลามาเดินตอนกลางคืนนะครับ <laughs> เป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะฮะ โอ้ยกระตุกกระตุกโอเค ว่าไงเพื่อนเควินนายหนาวไหม ถ้านายหนาวนายจะเห็นปลาบินได้เอ้ยไม่ใช่ปลาเดินได้นะ น่ารักว่ะเฮีย สงสารไว้อะ เอาไงดีเอาดินตบเลย ดินตบ ตบไม่ได้แล้ว ตายแล้ว โอ้ช่วงเทศกาลจับปลาครับเราต้องเดินไปทางซ้ายหน่อยเผื่อจะเจออะไรดีๆนะฮะ นั่นไงบ่อน้ำใหญ่ๆมักจะมีปลาเดินได้ปลาเดินได้มักจะเสร็จไอ้เนมอีกที เอ้ยข้างล่างมีอะไรข้างล่างมีอะไร เฮ้ยข้างล่างมีอะไรก็น่าไปก็กู ข้างล่างนี้มีอะไร มันช่างน่าเดินสำรวจจริงๆเลยฉันก็หายกิน การผจญภัย เฮ้ยปลาเอ้ยปลาบินปลาบินปลาบิน ปลาบิน ไอ้เหี้ยแม่งสลามกลางลม <laughs> น่ารักว่ะ โคตรน่ารักเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยลมสีสวยด้วย มานี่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 ตามเรามาตามเรามา มึงอะ ไม่ตันอะไรตรงนั้นลูก เออเฮ้ยไอ้เหี้ยเท่ว่ะมีเก็บร่มได้ป่ะเนี่ยอยากได้อะ เอาบินได้เสือกว่ายน้ำไม่เป็นอีกเออ ไปด้วยเหี้ยไปเที่ยวกันไอ้สัตว์เจอ monster ใหม่ก็ตื่นตา pumpkin ก็เยอะนะครับ โอเคเก็บไป เก็บไปอีกอ่ะเก็บไปอีกนะครับเริ่มค่ำแล้วนะฮะเริ่มมืดทุกคนอาจจะไม่เห็นอะไรแต่ผมก็หนุกอยู่คนเดียวนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านดูไป ก็สนุกด้วยกันได้นะฮะก็ <laughs> ครับผมโอเค มากันเลย อู้มีน้ำไหลตรงนี้ด้วยอ่ะเจ๋งดีอ่ะนะครับ สุดยอดไปเลย มีไหด้วย ว้าวเฮ้ยอู้ มึงจะมาขัดจังหวะอารมณ์กูมีชีวิตชีวาทำไมเนี่ยฮะ เออ โอเคข้างล่างมีไหด้วย ว้าวมีไหด้วย เดี๋ยวเราเพิ่มทางแป๊บ โอเค โอ้ เข้าสู่โหมดโลกปกติ อือฮึ กูเห็นตัวอะไรใหญ่ๆข้างบนนู่นอ้าวกระรอกเหรอ ข้างล่างนี้มีอะไรอะ ไฟโฮ มีไห มันมีไหอยู่ข้างล่าง ลงไปเลย ปะการังปะการัง อ้าวไม่ใช่ปะการังนี่หว่าแม่งแสงที่กูขว้างมาเมื่อกี้โอ้เฟลเลย แม่งขัดขวางจินตนาการกูอีกแล้วนะครับ กูกำลังตกสู่ห้วงจินตนาการนะครับ อ้าวขึ้นไม่ได้อีกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอเค โอเคเรามาทำให้สถานที่เขาเละแค่นั้นแหละนะครับแล้วเราก็กลับขึ้นไป เฮ้ยตรงนี้มีอะไร ฉันได้กลิ่นของการผจญภัยนะมันเป็นกลิ่นยังไงวะสาบยากระตด <laughs> ได้กลิ่นยากระตดนะครับโอเค เหี้ยแม่งหลุดเมืองไปแล้วแม่งกูแคสมันไปหน่อยนะครับอะไรที่กูแคสมันไปหน่อยมันมักจะหลุดเมืองเสมอนะฮะภาษาบ้านผมเองนะฮะผมอยู่ภาคเหนือนะฮะก็ไม่อย่าตกใจนะว่าอ้าวไอ้เหี้ยไอ้ที่พี่เนมพูดเมื่อกี้แปลว่าอะไรวะนะครับ ขออภัยนะครับ <laughs> กูว่ากู cast เกมมานานกูได้พูด Thai คล่องแล้วนะเฮียยังมีหลุดอีก <laughs> นะครับ โอเค แหม่ฝนไม่ตกก็ไม่หนุกเลยโอ้ยอยากดูปลาบินได้ไอ้ปลาเดินได้นะครับ โอเค ตรงไกลๆนั้นมันต้องมีอะไรดีๆแน่นอนเลยอะนะ ฉันเชื่อว่าอย่างนั้นนะเพราะสิ่งที่ฉันเชื่อนั้นมันจะมักจะถูกต้องเสมอ เพราะฉะนั้นอะไรอะ อะไรบูบู มันคือมันแดกได้ปะ <laughs> ตัดไม้ทำลายป่าดีกว่าแม่ไม่ได้ทำลายป่านานนะโอ้คิดถึงคิดถึงนะคิดถึงการทำลายป่า เฮ้ย What's going bro? What's going bro? What's going bro? Hey you cow โดนมาแล้ว ใส่มันคอมโบเลย เฮ้ยตัวเฮียนี่มาตรงนี้ได้ไงวะ จะบอกนะว่าเขตต่อไปที่เราจะไปถึงนั่นคือนั่นไงกูว่าละ อ๋อฮะ อันนี้ผมว่าเรามาไกลบ้านมากเลยเนี่ย ไม่เป็นไรกูอยากเที่ยวนะฮะ เที่ยวกันเตอะ มืดว่ะนะครับกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยมึงอย่า เชียวนะอย่านะอย่านะ ฮึบกระโดดข้ามแล้วตะพี เกียร์มืดแล้วนะครับ โอเค เรากลับบ้านดีกว่า ตึ้งตึ้งตึ้งเอาเฮียนี่ตามมาอีกมาอยากไฟเราเหรอนาย เชิญได้เลย เพราะฉันก็อยากจะไฟกับนายเหมือนกันนะ ฮัลโหลเอากระต่ายนี่หว่าโอ้โทษทีบันนี่โอ้โหเราไม่ได้ตั้งใจนะเราแค่ตั้งใจฟันแค่นั้นเอง <laughs> เราไม่ได้ตั้งใจนะเพราะใจอยู่กลางหน้าอกนะครับ เราตั้งไม่ได้นะครับตั้งปุ๊บเดี๋ยวแม่งตาย <laughs> โอ้ยโอ้ว้าวว้าวเฮ้ยว้าวเฮ้ยว้าวเฮ้ย what the fucking nigga what the fucking year get the fucking year โอเค ลุย กูไปละโดดดึงๆอย่างเดียวไปถึงบ้านก่อนไปหาฐานทัพ ฐานทัพที่มีครบพร้อมทุกอย่างนะฮะ ไอ้เหี้ยมีปลา นะครับ กูได้ปลาเยอะเลยนะฮะหลังจากฝนตก <laughs> ได้ปลาตั้ง14ตัวนะฮะในงานนี้ เอาเหี้ยซอมบี้ ซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอมึงซอมบี้เหรอกูเนมหำบินนะรู้เปล่า <laughs> โอเคเข้าสู่เตาไฟอะ จะได้เพิ่มเลือดนะครับ ว่าไงเควินเราไปเที่ยวมานะเรามีนั่นมีนี่มีนู่นมีนี่มีนั่นมีนั่นมีนั่นด้วยเลยนะนายฟังเราทันไหม โอเคนายเหมือนจะฟังเราทัน <laughs> เฮ้ยอะไรอะเดี๋ยวก่อนจะเก็บของต้องลอง craft ก่อน ว่ามันสามารถ craft อะไรเพิ่มได้บ้างนะฮะเราได้รู้ไง อะไรอะ สวยดีว่ะ เออมึงแห่แห่แห่ไปเถอะนะครับ เราจะมีห้องครัวแล้วเหรอเนี่ยมีพายด้วย พาย เหี้ยพายเอามาแดกครับ เอามาทำไมเนี่ยไม่รู้อะแต่กูเอามากินอย่างเดียวไหนดูดิกินได้ปะ เยสกินได้ เจ๋ง โอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนายก็มา ถ้ามันจะเยอะขนาดนี้นะฮะเยอะจนกูกระตุกเลยเมื่อกี้ โอเค เรามาคุกคีอะไรของเราต่อเลยวะ สิ่งที่เราควรจะคราฟเก็บไว้ ได้หัว บักเก็ต นี่คืออะไรวะถังขยะป่ะ มันโคตรเหมือนถังขยะเลยนะฮะ ไอรอนรอ เอากำกดผิดอีก มีอะไรอีก อ่างอาบน้ำเหรอ <laughs> โถส้วม แล้วมีคุกกี้ จิ้ว ไหนอยากทำอาหารว่ะ เฮ้ยอันนี้เก็บผิดกล่องด้วยว่ะ ใช่ โหของเยอะละ เยอะเนี่ย เฮ้ยมันค้าไม่ได้เหรอ อ๋อยังไม่ได้เรายังไม่มีที่ทอผ้า อะไรนักหนาอะไรนักหนาอะไรนักหนาอะไรอะไร นะครับ เก็บตรงไหนดีอ๋อนี่ไง14 9บล็อก8ยังมาเก็บไว้นี่ก่อนแล้วกันโอเค รู้ๆกันว่าอุปกรณ์ทำเตียงอยู่ตรงนี้แล้วกันโอเคเราเริ่มสะสมไปทีละนิด นะ อ้าวตีไส้แตกเลยแม่ง อ๋อฮะ มีอะไรอีกที่เรายังไม่ได้เก็บ นี่อันนี้ copper เก็บกล่องนี้จ้า กูรู้ละไม่ต้องส่งเสียงหรอก <laughs> Stone matchbox อะไรนักหนานะฮะ เฮ้ย อะไรอะไรเฮ้ยอะไรอะไรอะไร นะครับ ส่งเสียงน่ารำคาญจริง เรามาวาง เควินมึงโอ้ เยส พายจ๋า เหลือนะครับ เอามาค้าพายดีกว่า เย้มีซอมบี้ผู้หญิงด้วย ว่าไงดาวิง ตายแล้วเถิด โอ้โห เสียงไม่เป็นผู้ชายเลยเว้ย ไหนได้ยินเสียงดาวตก อุ้ยกระตุก อ๋อ ตรงนี้นี่เอง มักจะเห็นทุกคืนนะฮะดาวเนี่ย สะสมไว้ ไม่เสียหลายนะจ๊ะ โอเค มา <coughs> นั่งเก็บของ <coughs> ต่อดีกว่า โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรละนะครับ เรามาดูบล็อกแปลกๆก็เอามาเก็บไว้ในนี้นะฮะ อะไรที่มันดูเละๆหน่อยนะครับ โอเค ส่วนกล่องนี้ก็อ้าวไม่ใช่มึงเควิน ทราย เดี๋ยวค้าเป็นกระจกให้หมดเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ดาวตกมาอีกแล้ว ตกมาบ่อยจัง ไหนตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง แอะ ดาวตกนะครับ ตกไม่ทุกคืนนะฮะ ไม่รู้ว่าเทวดามันห้อยดาวยังไงให้มันตกทุกวัน <laughs> คุกคีกองเก็บของก่อน โอเค กระจก มึงต้องหลอมเหลวเป็นกระจกเดี๋ยวนี้ นี่คือคำสั่ง <laughs> Yeah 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 <laughs> เยอะไปเปล่าวะ โอเค เรามาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ สะสมไว้ โอเค โอเค ปลูกต้นไม้บ้างดีกว่านะครับ บ้านกูจะแห้งแล้งหมดแล้วเนี่ย โอเค เพื่อน อ้าว กดผิด เพราะมึงอะกูกดผิดเลยเห็นปะ มึงอะ เราจะปลูกตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเค เราก็จะปลูกตรงนี้ด้วย หน้าบ้านเก็บไว้นะครับ ปลูกไหนได้อีกเนี่ย ตรงนี้ด้วย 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 โอเค Planting the bomb Set bomb now ไม่ใช่เคาน์เตอร์นะ บันนี่มันน่าจะเลี้ยงได้นะ ผมอยากเลี้ยงมันยังไงไม่รู้ ดูดิ มีอะไรบ้างเนี่ย ถ้าเกิดเรามีเงินเยอะๆมันจะเป็นไงวะ อยากรู้อ่ะ แป๊บนึง เอาเงินก่อน เงินอยู่ไหนวะ กล่องนี้วะ นี่ไง เนี่ย มีเยอะจนแบบ <laughs> อ๋อ อันนี้100อัน เท่ากับไอ้นี่อันนึงเหรอ แค่อันเดียวเองเหรอ ไม้นี่ไปบอกวะ อ๋อ ไอ้นี่ โอเค เราก็ที่รู้ๆกันนะฮะ ว่า แย่3อันเอง ไม่น้อยยังวะ นี่ก็ได้ทองแค่อันเดียวเองเหรอ เฮ้โคตรน้อยอ่ะ ช่างแม่งเถอะ เอาทองมาเก็บไว้ <laughs> เผื่อมันจะทำอะไรได้ โอเค ไม่มีอะไร เก็บทองก่อน โอ้ย เงินเกมนี้หายากกว่าที่คิดนั่นแหละ นะครับ โอเค โอ้ ได้มา66อัน นี่อีก2อัน เออ ใช้ได้ ใช้ได้ วิธีหาเงินก็ตามนั้น เฮ้ย นก อื้อหือ กูยังอุตส่าห์เห็น ฟักทองมา อ้าว ขุดฟักทองมันดันไปแดกดินอีก มันจะเช้าแล้วเหรอเนี่ย ตึม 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 สวัสดีตอนเช้า เควิน อ้าว มึงหวัดดีกูเหรอ เออ กูหวัดดีมึงอะ <laughs> อ่าฮะ ครับ อ๋อ สองครับของนะ เควิน มึงสองครับแค่นี้เหรอ เควิน เฮล เควิน เฮล เฮลหน่อย เฮล underground underground แดกปีโป้ แล้วไงต่อ เอาช่างแม่งเหอะนะครับ <laughs> โอเค ตุ๊ด ผมอยากรู้จริงเลยว่าสุดขอบแมปนั้นมันจะมีอะไร เพราะนั้นเราก็ต้องเดินทางไป เดินทางไป สุดขอบโลก ถุย
To a city shining bright.